เวลา 10 นาฬิกา วันที่ 31 ธันวาคม 2527 ขณะที่พันตำรวจโทประสงค์กมลเพชรสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอปากพนังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจบนโรงพักกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น3นัดพร้อมกับเสียงเอะอะที่ดังมาจากถนนชายน้ำฝั่งปากพนังตะวันออกและห่างจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากพนังไปไม่กี่ร้อยเมตร พันตำรวจโทประสงค์กมลเพชรพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจบนโรงพักจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุทันทีในที่เกิดเหตุทราบความในเบื้องต้นคร่าวๆว่ามีเหตุยิงกันและคนร้ายได้หลบหนีเข้าไปอยู่ในร้านกาแฟเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเร่งไล่ล่าติดตามไปก่อนที่จะสามารถรวบตัวมือปืนวัยรุ่นได้จากร้านกาแฟแห่งหนึ่งภายในบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุทราบชื่อในภายหลังคือนายสุนทรผลกอบกุลอายุ 22 ปีและเหยื่อกระสุนของนายสุนทรก็คือพลตำรวจโทจุมพลกาญจนพนังอายุ 61 ปีอดีตจเรตำรวจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หลังจากการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสถานที่ผู้คนพลุกพล่านดังนั้นพยานจึงมีมากมายเพียงพอที่จะให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำได้อย่างละเอียดจนทำให้พอจะประมวลเหตุการณ์ได้ว่า ช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นพลตำรวจโทจุมพลกาญจนพนังอายุ 61 ปีนายตำรวจอดีตจเรตำรวจได้นั่งรถยนต์ที่มีนายณรงค์ผลกอบกุลอายุ 45 ปีเจ้าของร้านขายกาแฟอยู่หน้าโรงภาพยนตร์ปากพนังรามาเป็นคนขับ หลังจากที่ไปเยี่ยมมารดาเราก็จะไปขึ้นรถไฟที่สถานีนครศรีธรรมราชเพื่อเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครและมีนางเย็นจิตเรื่องรุ่งโรจน์อายุ 52 ปีน้องสาวของพลตำรวจโทจุมพลนั่งมาในที่นั่งด้านหลังด้วย ปรากฏว่าเมื่อนายณรงค์หรือโกคังขับรถมาจอดที่ท่าเทียบแพขนานยนต์ถนนชายน้ำฝั่งปากพนังตะวันออกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งห่างจากสผอ.ปากพนังไปไม่มากนักได้มีนายสุนทรผลกอบกุลอายุ 22 ปีซึ่งเป็นบุตรชายของนายณรงค์หรือโกคังได้ขับรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างติดตามมาพอมาถึงนายสุนทรลงจากรถเดินไปที่รถทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นที่นั่งของพลตำรวจโทชุมพลและโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงนายสุนทรชักปืนพกขนาด.38 เข้าจ่อยิงพลตำรวจโทจุมพล3นัดซ้อนกระสุนถูกเข้าที่กกหูซ้ายทะลุอีกนัดถูกแขนซ้ายและนัดที่3ถูกที่หน้าอกเป็นเหตุให้พลตำรวจโทจุมพลฟุบคาที่แน่นิ่งไปท่ามกลางความตกตะลึงของนายณรงค์ผู้เป็นบิดาของนายสุนทรและนางเย็นจิตน้องสาวของพลตำรวจโทจุมพลรวมทั้งประชาชนที่สัญจรไปมารอแพขนานยนต์อยู่จำนวนมาก ส่วนนายสุนทรภายหลังจากยิงพลตำรวจโทจุมพลแล้วได้วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันดังกล่าวก่อนจะขับไปหลบซ่อนตัวอยู่ภายในร้านกาแฟของตน ส่วนพลตำรวจโทจุมพลนั้นนายณรงค์พร้อมด้วยนางเย็นจิตและผู้ประสบเหตุได้รีบนำร่างส่งโรงพยาบาลปากพนังแต่ทราบว่าได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังประมวลเหตุการณ์พันตำรวจโทประสงค์จึงได้วิทยุรายงานเหตุที่เกิดขึ้นให้พันตำรวจเอกยุทธนาไทยภักดีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชและนายอเนกสิทธิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับทราบ ทางด้านพันตำรวจเอกยุทธนาไทยภักดีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รายงานด่วนถึงพลตำรวจตรีชุมพลอัธศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธร11และรายงานด่วนถึงพลตำรวจโทลินพิษสัจพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธร4ได้รับทราบ ในเวลาต่อมานายตำรวจผู้ใหญ่ทั้งหมดได้รุดเดินทางไปสอบสวนยังที่เกิดเหตุจนได้ความว่านายณรงค์ซึ่งยึดอาชีพขายกาแฟนั้นได้ให้ความเคารพนับถือในตัวพลตำรวจโทจุมพลมากคอยติดตามรับใช้ตลอดเวลาเมื่อพลตำรวจโทจุมพลเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดส่วนลูกๆของนายณรงค์หรือโกข้างนั้นพลตำรวจโทจุมพลก็ให้ความรักเหมือนลูกหลานของตนเองมีความสนิทชิดเชื้อกับบ้านของนายณรงค์เป็นอย่างดีจากนั้นพลตำรวจโทลินพิษสัจพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธร4พร้อมด้วยนายอเนกสิทธิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพลตำรวจตรีชุมพลอัธศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธร11และพันตำรวจเอกยุทธนาไทยภักดีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ร่วมกันสอบปากคำนายสุนทรมือปืนวัยรุ่นด้วยตนเองในการสอบปากคำขั้นต้นนั้นนายสุนทรให้การว่ารับจ้างจากบุคคลชื่อย่อสอเสือมายิงทิ้งพลตำรวจโทจุมพลโดยมีมูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องการขัดผลประโยชน์แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่เชื่อเพราะพลตำรวจโทจุมพลไม่เคยมีกิจการอะไรเมื่อคาดคั้นหนักเข้านายสุนทรก็ยอมรับสารภาพว่าเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเกิดจากตนเองล้วนๆเนื่องจากตนเองนั้นน้อยใจไม่พอใจเวลาที่พลตำรวจโทจุมพลดุด่าตนก่อนหน้านี้รวมทั้งยังน้อยใจที่นายณรงค์หรือโกคังบิดาตนเองคอยเอาอกเอาใจพลตำรวจโทจุมพลมากกว่าเอาใจใส่ครอบครัวอีกอย่างหนึ่งทั้งพี่สาวและน้องสาวของนายสุนทรซึ่งเรียนจบแล้วนั้นพลตำรวจโทจุมพลก็ได้นำไปหางานให้ทำที่กรุงเทพส่วนตนเรียนจบช่างกลสยามในกรุงเทพยังว่างงานอยู่แต่พ่อหรือนายณรงค์นั้นเรียกให้กลับมาช่วยงานร้านขายกาแฟและระหว่างรองานทำก็ได้มีการมั่นหมายกับหญิงสาวคนหนึ่งแต่ยังไม่ได้กำหนดแต่งงานโดยก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นนั้นนายสุนทรเล่าว่าได้เกิดทะเลาะกับคู่มั่นแต่คู่มั่นนั้นกลับหนีไปอยู่ที่บ้านมารดาของพลตำรวจโทจุมพลเนื่องจากมีความเคารพและรู้จักกันเป็นอย่างดีกระทั่งเมื่อใกล้เทศกาลปีใหม่พลตำรวจโทจุมพลเดินทางกลับมาเยี่ยมมารดาที่บ้านเกิดจึงทราบเรื่องเขาและเมื่อพบหน้านายสุนทรจึงดุด่าว่ากล่าวเพราะถือว่าเป็นเสมือนลูกหลานของตนเองแต่ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับนายสุนทรมากยิ่งขึ้น นายสุนทรให้การอีกว่าหญิงเมื่อได้เห็นนายณรงค์นำรถไปรับพลตำรวจโทจุมพลเพื่อไปส่งที่สถานีรถไฟตนจึงคว้ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างและเอาปืนของพ่อนั่นแหละขับไล่กวดไปทันที่ท่าแพขนานยนต์ก่อนจะตรงเข้าไปก่อเหตุดังกล่าว ส่วนประเด็นที่นายสุนทรอ้างแต่แรกว่ารับจ้างฆ่านั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังสืบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ภายหลังจากที่พลตำรวจโทจุมพลกาญจนพนังอดีตจเรตำรวจถูกนายสุนทรมือปืนวัยรุ่นยิงจนถึงแก่ความตายบรรดาชาวปากพนังต่างพากันไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากพลตำรวจโทจุมพลนั้นเป็นคนดีนางปราณีภรรยาของพลตำรวจโทจุมพลที่อยู่กรุงเทพทราบข่าวสามีถูกยิงเสียชีวิตถึงกับร้องไห้โฮพร้อมกับบอกว่าพลตำรวจโทจุมพลเป็นคนตรงไปตรงมาตลอดชีวิตการเป็นตำรวจนั้นไม่เคยรีดไถใครปกติท่านจะกลับไปเยี่ยมมารดาและทำบุญที่บ้านทุกปีไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครไม่เคยทำธุรกิจใดๆไม่น่าจะมีใครต้องมาฆ่าท่านเลย ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าตนเพิ่งจะทราบข่าวแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดกำลังให้นายเวรโทรศัพท์สอบถามไปยังท้องที่อยู่และจะให้รายงานมาทุกระยะรวมทั้งสั่งการให้เข้าไปดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยขณะเดียวกันได้สั่งการให้หน่วยบินตำรวจนำเครื่องบินไปรับศพพลตำรวจโทจุมพลกลับมาบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพในช่วงเย็นวันเดียวกัน พลตำรวจโทจุมพลกาญจนพนังอดีตจเรตำรวจผู้กลับไปจบชีวิตตนเองที่บ้านเกิดผู้นี้เกิดที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2466 มีมารดาชื่อนางส้มทับมีน้องชายเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากพนังและน้องสาวเป็นคุณหมออยู่ที่นั่นเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนใกล้บ้านก่อนจะเข้ามาใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดและเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดกัลยาณมิตรและเข้าเรียนเตรียมปริญญามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองรุ่นที่ 1และเข้าเรียนระดับปริญญาตรีจนสำเร็จก่อนจะเริ่มเข้ารับราชการเป็นตำรวจในยศนายดาบสังกัดกองตำรวจสันติบาลเมื่อปี 2487 เราเลื่อนเป็นร้อยตำรวจตรีประจำกองคดีจากนั้นย้ายไปรับราชการตามท้องที่ต่างๆทั้งนครบาลและภูธร กระทั่งเมื่อปี 2500 ได้เป็นผู้กำกับการประจำกองปราบ3ยอดก่อนจะย้ายไปเป็นผู้กำกับการประจำกองบังคับการตำรวจสันติบาลเมื่อปี 2514 และได้เลื่อนยศเป็นพลตำรวจตรีตำแหน่งหัวหน้ากองคดีศาลแขวง เมื่อปี 2516 ได้ย้ายไปเป็นผู้ช่วยจเรและรองจเรตำรวจตามลำดับกระทั่งในปี 2525 ได้เลื่อนเป็นจเรตำรวจในยศพลตำรวจโทก่อนจะเพิ่งเกษียณอายุราชการไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2527 ที่ผ่านมานี่เองหลังจากรับราชการมาเป็นเวลายาวนานถึง 32 ปีมีภรรยาชื่อนางปราณีและมีบุตรด้วยกันทั้งสิ้น 8 คน โดยก่อนที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 2 กรกฎาคม 2527 พลตำรวจโทจุมพลได้สร้างข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์หลายฉบับด้วยการวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของตำรวจทั้งๆที่ตนเองนั้นก็ยังรับราชการในตำแหน่งจเรตำรวจพร้อมกับวิจารณ์ว่าตำแหน่งจเรตำรวจนั้นที่จริงก็เป็นเพียงเสือกระดาษไม่มีอำนาจอะไรเลยนอกจากนี้ยังเปิดโปงด้วยว่าบางครั้งรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เป็นเท็จเพราะต้องการปกปิดความผิดเช่นย่านวิสุทธิกษัตริย์มีโรงแรมบางแห่งที่มีชื่อเป็นหมายเลขมีโสเภณีนับร้อยเมื่อสำนักงานจเรตำรวจรายงานไปยังกรมตำรวจปรากฏว่าทางตำรวจนครบาลกลับรายงานว่าที่นั่นไม่มีโสเภณีอย่างไรก็ตามหลังจากที่พลตำรวจโทจุมพลได้เปิดโปงเรื่องดังกล่าวก็มีการจับกุมโสเภณีในย่านนั้นเป็นการใหญ่นับร้อยคนเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องความตรงไปตรงมาของพลตำรวจโทจุมพลนั่นเอง 2 มกราคม 2528 มีรายงานที่เปิดเผยจากพลตำรวจโทรินพิษสัจพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธร 4 จากบ้านพักจังหวัดสงขลาว่าเกี่ยวกับคดีสังหารพลตำรวจโทจุมพลนั้นตนเองได้เดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเองและขณะนี้ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีวิชัย วิชัยธนพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธร 4 ฝ่ายปราบปรามเดินทางไปควบคุมการสอบสวนคดีนี้ด้วยตนเองเพื่อจะหาข้อเท็จจริงแยก2ประเด็นให้ได้ว่าการสังหารพลตำรวจโทจุมพลนั้นเกิดจากการจ้างวานฆ่าด้วยเหตุขัดผลประโยชน์สมัยที่พลตำรวจโทจุมพลยังเป็นจเรตำรวจหรือเกิดจากความวิปลาสของมือปืนเกิดความกดดันในจิตใจจนถึงกับลงมือสังหารผู้มีพระคุณของบิดาตนเอง เพราะเมื่อมีการสืบสาวราวเรื่องไปพบว่าที่มือปืนพลั้งปากรับสารภาพแต่แรกว่าคนชื่อย่อสอเสือจ้างฆ่านั้นก็น่าจะรับฟังได้มีรายงานข่าวจากอำเภอปากพนังแจ้งว่าการสอบสวนนายสุนทรผลกอบกุลมือปืนนั้นยังไม่มีผลอะไรคืบหน้าเนื่องจากนายสุนทรมือปืนวัยรุ่นยังปิดปากเงียบไม่ยอมให้ปากคำใดๆรวมทั้งมีอาการเศร้าซึมตลอดเวลาแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะพยายามสอบถามเท่าใดก็ไม่ยอมพูดอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่รอการเดินทางมาของพลตำรวจตรีวิชัย วิชัยธนพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธร 4ที่ยังมาไม่ถึงและคาดว่าจะมีการสอบปากคำนายสุนทรมือปืนอย่างละเอียดอีกครั้งและอาจจะพบความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน พันตำรวจเอกยุทธนาไทยภักดีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวกับผู้สื่อข่าวก่อนจะเดินทางร่วมไปกับพันตำรวจเอกนิทัศน์โกศลสมบัติรองผู้บังคับการตำรวจภูธร 11 เพื่อไปสอบปากคำผู้ต้องหาว่าถึงอย่างไรก็ตามขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเสียทีเดียวว่าต้นเหตุจะมาจากการจ้างวานฆ่าแต่เมื่อได้รับคำสั่งให้ดำเนินการสอบสวนเค้นหาความจริงให้ได้ก็ต้องเค้นความจริงให้ประจักษ์ว่ามาจากประเด็นใดแน่แต่แนวทางสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่สอบพบในเบื้องต้นขณะนี้นั้นประเด็นการจ้างวานฆ่านั้นเป็นเพียงแต่การสันนิษฐานว่ามาจากเจ้าของกิจการโรงแรมม่านรูดในกรุงเทพในวันนี้จะได้ไปสอบปากคำนายสุนทรร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครั้งหนึ่ง ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชยังกล่าวอีกว่านับเป็นเรื่องโชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวมือปืนได้ทันควันมิเช่นนั้นมีหวังย่ำแย่ไปตามๆกันแน่เพราะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แม้จะปลดเกษียณไปแล้วแต่มาถูกยิงจนถึงแก่ความตายจับมือปืนไม่ได้ต้องเสียหายแย่แน่จึงนับเป็นเรื่องโชคดีของกรมตำรวจ ส่วนมือปืนนั้นในวันที่ 4 มกราคมนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภอ.ปากพนังจะนำตัวมาขออำนาจฝากขังระหว่างสอบสวนเพื่อเค้นหาข้อเท็จจริงกันต่อไป เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 12 เมษายน 2528 ที่ศาลจังหวัดปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชองค์คณะผู้พิพากษาประกอบด้วยนายมงคลเปาอินอธิบดีผู้พิพากษาภาค 8 นายเดิมพันจันยามันผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปากพนังนายธงชัยอยู่ถนอมผู้พิพากษาออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาในคดีดำที่ 172/2528 อัยการศาลจังหวัดปากพนังโจทก์ฟ้องนายสุนทรผลกอบกุลอายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 097 ถนนพานิชสัมพันธ์เขตเทศบาลเมืองปากพนังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจำเลยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนมีและพกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามฟ้องโจทก์ระบุว่าเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2527 เวลากลางวันจำเลยได้กระทำผิดกฎหมายหลายกระทงกล่าวคือจำเลยบังอาจมีอาวุธปืนรีวอลโวขนาด.38 ซึ่งเป็นของนายณรงค์ผลกอบกุลบิดาจำเลยในวันเกิดเหตุพลตำรวจโทจุมพลกาญจนพนังอดีตจเรตำรวจได้เดินทางไปเยี่ยมมารดาที่อำเภอปากพนังบิดาของจำเลยได้เป็นผู้ขับรถกระบะหมายเลขทะเบียน 26-5689 นครศรีธรรมราชเพื่อไปส่งผู้ตายที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชโดยมีนางเย็นจิตเรืองรุ่งโรจน์น้องสาวของผู้ตายนั่งมาด้วยเมื่อบิดาจำเลยขับรถมาถึงท่าข้ามฟากถนนชายน้ำจำเลยก็เดินเข้าไปใช้ปืนจ่อยิงศีรษะพลตำรวจโทจุมพลถึงแก่ความตายขณะนำส่งโรงพยาบาล ขณะเกิดเหตุร้อยตำรวจตรีสมควรณรงค์ฤทธิ์รองสารวัตรสืบสวนสภ.ปากพนังประสบเหตุตามจับกุมจำเลยได้ทันท่วงทีพร้อมอาวุธปืนและกระสุนอีก3นัดในลูกโม่ก่อนจะควบคุมตัวนำส่งร้อยตำรวจตรีศักดาพุทธศิลป์นายร้อยเวรพนักงานสอบสวนและส่งสำนวนการสอบสวนให้พนักงานอัยการประจำศาลจังหวัดปากพนังส่งฟ้องศาล จำเลยให้การรับสารภาพว่าทำไปเพราะโกรธแค้นพลตำรวจโทจุมพลที่ชอบดุด่าว่ากล่าวรวมทั้งบิดาจำเลยไปเอาใจใส่พลตำรวจโทจุมพลจนไม่เหลียวแลครอบครัวจึงได้วางแผนฆ่าพลตำรวจโทจุมพลดังกล่าว ศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานประกอบคำรับสารภาพของจำเลยแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องโจทก์และมีการไตร่ตรองไว้ก่อนจึงเป็นเจตนาฆ่าจึงพร้อมกันพิพากษาประหารชีวิตแต่จำเลยรับสารภาพมาตลอดเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนพิจารณาคดีเป็นเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ลดโทษให้1 ใน 3 คงจำคุกตลอดชีวิตอาวุธปืนของกลางให้คืนเจ้าของปรากฏว่าในการอ่านคำพิพากษาครั้งนี้นั้นมีผู้สนใจเข้าร่วมฟังประมาณ50คน สิ้นคำพิพากษาจำเลยวัยรุ่นไม่มีอาการสะทกสะท้านยังยิ้มร่าเริงตลอดเวลาส่วนในห้องพิพากษานั้นนายณรงค์บิดาของจำเลยกับมารดาไม่ได้มาร่วมฟังคำพิพากษาของลูกชายแต่อย่างใด กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel